ทุกคน วันนี้มีข่าวไม่ค่อยดีมาแจ้งนะคะ คือวันนี้เราเราได้รับแจ้งจากทาง Youku ว่าจะรับคลิป reaction วันนี้เป็นวันสุดท้าย ตั้งแต่พรุ่งนี้เป็นต้นไปจะไม่รับแล้ว ซึ่งเรายังเหลืออีก สี่ ep ที่กำลังอัพให้เขา แล้วมันอัพเสร็จไปประมาณวันนี้บ่ายสามโมงของบ้านเราสี่โมงเย็นของประเทศจีน แล้วปกติทาง Youku เขามาอ่านแชทแค่วันละครั้งอะ่ะ พอเขามาแจ้งเราแล้วเขาก็ไม่กลับมาอ่านแชทอีกแล้วอะ่ะ เราก็เลยคิดว่าเราส่งไปอะ่ะ มันไม่ทันแน่ๆเลย ถึงเขาจะบอกว่าภายในวันนี้ แต่คือถ้าเขาไม่มาทำงานแล้วอะ่ะ ถ้าเขาไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยเขาไม่มาอ่านแชทแล้วอะ่ะ ก็เลยคิดว่าต้องไม่ทันแน่ๆเลยอะ่ะ คือเสียใจร้องไห้หนักมาก เพิ่งทำใจได้แล้วก็มาแจ้งกับเพื่อนๆทุกคน เป็นความผิดของเราเองแหละ เป็นมือใหม่ไง เราไม่รู้ว่าอีเวนต์แบบนี้มันมีเวลาจำกัด เพราะว่าเขาไม่ได้แจ้งไว้อย่างเป็นทางการ เราไม่ก็ไม่ได้ถามเขาเองอะคิดว่ามันไม่มีเวลาจำกัด แล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าเราจะเอายังไงกันดี จะทำเป็นแค่คลิป recap เฉยๆใน อี พี ที่เหลือ หรือว่าจะทำคลิปแบบว่าเป็นปกแล้วก็ลิงก์ไปทางเว็บอื่น ก็คืออัพคลิป reaction อี พี ที่เหลือเข้าเว็บอื่น เช่น Daily Moon แล้วก็ให้เพื่อนๆใช้ password เข้าไปดู เอายังไงกันดีคะ คือตอนนี้ก็แบบคิดอะไรไม่ออก เพิ่งเพิ่งหายจากการเศร้าเสียใจอย่างหนัก เหลือเป็นแบบหน่วงๆ ถ้าเป็นเรื่องอื่นจะไม่รู้สึกอะไรเลย อาจจะไม่เสียใจเท่านี้ แต่มันเป็นเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เรารักมาก แล้วก็เริ่มทำเริ่มดูด้วยกันมากับเพื่อนๆตั้งแต่ทำช่องมา แล้วมันจะ reaction ไม่จบอะ่ะ มันเสียใจมากเลยอะ่ะ ยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกันหน่อยนะคะว่าอ่ะเราจะเอายังไงกันดี คือมันอัดมันตัดเสร็จอะไรเรียบร้อยหมดแล้วล่ะ เพียงแต่ว่ามันต้องใช้เวลาในการอัพไง ซึ่งมันอัพไปเสร็จทุก อี พี ในวันเนี้ยสี่โมงเย็นของบ้านเขาที่เราส่งลิงก์ไป แล้วเขาก็ไม่มาอ่านอีกเลย ยังไงก็ช่วยกันแสดงความคิดเห็นหน่อยนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากๆค่ะ บ๊ายบาย